สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 25 กันยายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 นะครับผม แอดมินก็ให้อยู่ที่ 4 กับ 5 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 492703 สำหรับ 49 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 27 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 703 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม ก็เข้าเฉพาะ 4994 นะครับผม FC พี่น้องทางสปป.ลาวนะครับจะเอา 49 ไปเกณฑ์ล่างนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 25 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม มันจะอยู่ที่ 3 กับ 4 นะครับผม 3 จะมี 3 2 3 4 3 5 3 6 แล้วก็ 38 สำหรับ 4 นะครับมี 41 42 45 47 แล้วก็ 48 สำหรับ2นะครับผมแอดมินจะกันให้2นะ20แล้วก็21สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี33 44แล้วก็22สำหรับ3ตัวแอดมินจะจับในตารางนะครับผม157ชุดวิน6ประตูนะครับผม157 751นะครับผม847 642 021 245แล้วก็324สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม32นะครับผม34แล้วก็35สำหรับ4นะครับผม41 42แล้วก็45สำหรับกัน2นะครับจะมี20แล้วก็21นะครับผม สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม33 22 3ตัวชุดวินนะครับผม157 847 021และก็324 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ